กินแอลยังไงให้ save คนไมเกรน กินเบียร์แล้วปวดหัวมีวิธีแก้หรือเปล่า การกินแอลกอฮอล์แล้วปวดหัวกับคนที่เป็นไมเกรนแล้วปวดหัว มันปวดหัวเหมือนกันไหมคะ
จริงๆมันคล้ายนะแต่ไม่เหมือนคนที่เคยกินแอลกอฮอล์แล้วบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าแฮงแฮงเหล้า
อ่ะ ค่ะ อ่า hang hang hangover
ตื่นมาอีกวันหนึ่งทำไมมันมึนมันปวดจังเลยเนี่ยนะครับเรามีชื่อนะชื่ออย่างนี้เลย
ใช่ อ่ะ
คำถามคืออะไรที่กระตุ้นมากที่สุดลองลองทายดีกว่า
วิสกี้หรือเปล่า
จริงๆแล้ววิสกี้ก็เป็นคำตอบที่ผิด
อ้าวค่ะ
ต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเนี่ยจริงๆในต่างประเทศที่
เออ
report ไว้ไวน์เนี่ยกระตุ้นเยอะสุดเลยผลข้างเคียงของการกินแอลกอฮอล์ชนิดทุกชนิดเนี่ยนะ
อืม
มันที่มันมีผลต่อร่างกายก็กระตุ้นหมด
อืมอืมอืม
ต้องคำถามต้องบอกท่านผู้ชมเลยนิดนึงว่าคนก็จะถามว่าเฮ้ยอาจารย์แล้วทำไมตัวเบียร์กับไวน์เนี่ยมันกระตุ้นมากจัง
ค่ะ อืม อืม ถ้าจำเป็นเราต้องเข้าสังคมเงี้ยค่ะอาจารย์มีวิธี
อืมอืม
trick ยังไงไหมคะสำหรับชาวไมเกรนละกันถ้าบอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะจะต้องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอสมองมาเล่า อี พี หนึ่งนะครับในช่อง Smile Migraine Channel นะครับโดยที่วันนี้นะครับพบกับอาจารย์หมอสุรัตน์ตันประเวศนะครับ founder ของ Smile Migraine และวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับซึ่งหมอจะไม่ได้ถามเขานะครับแต่เขาจะเป็นคนถามหมอ
ใช่
อ่าให้แนะนำตัวเองดีกว่า
ค่ะของบายนะคะนิชนาชุมโนค่ะปัจจุบันนะคะเป็น co-founder นะคะแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ Smile Migraine ค่ะก็วันนี้อาจจะสลับหน้าที่กันนิดนึงนะคะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะเหมาะกับบายแล้วก็อาจจะเหมาะกับใครๆหลายคนที่เป็นชาวไมเกรนที่สายปาร์ตี้นะคะเพราะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของกินแอลยังไงให้ save คนไมเกรนอ่า
L อะไรอะ L อะไร
แอลกอฮอล์หรือแอล love ดีนะอ่า
อ๋อ ใช่ นะครับ
นะคะโอเคค่ะคุณหมอค่ะก็จริงๆนะคะอยากจะมาเล่าอะค่ะว่าก่อนหน้านี้ค่ะหลังสงกรานต์นะคะแบบบายได้ไป
อืม
search ใน Google Search อะค่ะเราพบว่าโอ้คนไมเกรนนะคะเขาเข้ามา search คำว่าอะไรรู้ไหมคะเดี๋ยวบายเปิดให้ดู เขาเข้ามา search นะคะว่าเอ๊ะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะเขามาดูกันว่าเนี่ยปวดหัวเพราะกินเบียร์
อ๋อ
อ่า ไม่รู้ว่าคำนี้นะคะมันจะถูกแบบแบรนด์หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเนี่ยกินเบียร์แล้วปวดหัวมีวิธีแก้หรือเปล่า
อืม อ๋อ
ปวดหัวพอกินแอลกอฮอล์เมาแล้วปวดหัวกินอะไร
อ๋อโอเค
อ่า ซึ่งจริงๆอะค่ะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้แบบทั่วไปสำหรับคนไมเกรนเฉพาะเจาะจงคนไมเกรนแต่อาจจะเป็นคนทั่วไปที่อยากจะรู้วิธีในการแก้แบบนี้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวมาถามคุณหมอก่อนนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะการกินแอลกอฮอล์แล้วปวดหัวกับคนที่เป็นไมเกรนแล้วปวดหัวมันปวดหัวเหมือนกันไหมคะ
อ่า จริงๆมันคล้ายนะแต่ไม่เหมือน
อ่ะ
อ่าต้องบอกก่อนว่าคนที่เคยกินแอลกอฮอล์แล้วบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าแฮงแฮงเหล้าอ่า
อ่า ค่ะ อ่า hang hang hangover
ตื่นมาอีกวันหนึ่งทำไมมันมึนมันปวดจังเลยเนี่ย
ใช่
นะครับเรามีชื่อนะชื่ออย่างนี้เลย
อ่ะ
hangover headache
อ่
อ่ ปวดหัวจากการแฮงนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นหลังจากการแฮงเนี่ยหนึ่งวันก็คือตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งปุ๊บแล้วเป็น
อ่า อ่า
อ่าต้องถามว่าเอ้ยมันจะแยกยังไงดีนะครับโดยเรียกเรียกว่า
ค่ะอืม
character เนาะก็คือว่าลักษณะของอาการปวดหัวเนี่ย
อืม อืม
มันมีความแตกต่างกัน
อืมยังแตกต่างกันยังไงคะบอย
ต้อง อ่าต้องบอกว่าปวดไมเกรนเนี่ยลักษณะของอาการปวดตุ๊บๆมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งข้างเดียวตากลัวแสงกลัวเสียง
อืมอืม อืมอืม อืม
มีอาการคลื่นไส้อาเจียน
อืมค่ะ
แต่ในขณะที่คนที่เป็น hangover headache
ค่ะ
นะครับ hangover headache เนี่ยลักษณะของอาการปวดมักจะเป็นสองข้าง
อ่า
ปวดตื้อๆตึงๆมึนๆอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเนื่องจากว่าแฮงเมื่อวานได้
อ๋อ ใช่เนี่ยอาการที่แบบแบบคลื่นไส้อาเจียนอยากอ้วกอ่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกนี้บางทีเวลาไปกินอาหารกินข้าวกินอะไรปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
อาการต่างๆจะดีขึ้นแต่ต้องบอกว่าอาการพวกนี้มัน
อ๋อค่ะ
overlap กันจะเห็นว่ามันจะมีอาการแบบตึงๆคลื่นไส้อะไรคล้ายๆกันได้เช่นเดียวกันแต่ว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยคนที่เป็นไมเกรนจะรู้เลยว่าอันนี้มันเป็นไมเกรนเพราะมักปวดข้างเดียวแต่
อ่า อ่า อ่าอ่า
hangover มักปวดสองข้าง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ่ะแต่ว่าบางทีคนไมเกรนก็ปวดสองข้างก็ได้หรือเปล่าคะ
ก็สองข้างก็ได้แต่ว่าลักษณะของอาการปวดเนี่ยความรุนแรงมันจะสูงกว่าด้วย
อ่า
hangover เนี่ยมันจะเหมือนกับปวดแบบมึนๆตุบๆเล็กๆน้อยๆแต่ไมเกรนความรุนแรงมันจะสูงกว่า
อ๋อ อ่า อืมแต่ว่าจริงๆแล้วคนไมเกรนเองเวลาไปกินแอลกอฮอล์บางอย่างมันก็เป็น trigger ของไมเกรนได้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือว่าเป็นทั้งสองอย่างเลย
อ่า อ่า
hangover ปวดตึงๆแต่ว่าพอพอเวลาพอเวลา
อ่า
hangover เสร็จปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
มันกลายไปเป็นปวดไมเกรนของจริงอ่ะ
อ๋อ
อ่ามันก็ trigger ได้อืมอาจจะแยกอาจจะต้องแยก
อ๋อ โอเคแล้วจริงๆอ่ะการดื่มการดื่มการปาร์ตี้ของเราเนี่ยค่ะแอลกอฮอล์ทุกชนิดก็คือ
อืม
trigger ไมเกรนได้เหมือนกันหรือว่า
จริงๆแล้วแต่คน ต้องบอกว่าแล้วแต่คน
อ๋อ แล้วชนิดไหนสมมุติว่ากินสมมติกินเบียร์อ่ะอาจจะอาจจะเป็น
อืมอืม
trigger ไมเกรนได้น้อยกว่ากินไวน์หรือว่ากินไวน์เยอะกว่าอย่างเงี้ยมันมีชนิดไหนไหมคะที่แบบว่า
อืม
classify พวกนี้ด้วย
คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่แอลกอฮอล์ trigger ตัวของไมเกรนจะขึ้นอยู่กับสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อย่างแรกเราเรียกว่าชนิดของแอลกอฮอล์อย่างที่น้องบายว่านะครับ
อ่า อ่า
อย่างที่สองก็คือว่าขึ้นกับว่า เฉพาะของคนคนนั้นน่ะเขามีความไวต่อแอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันแพ้อาหารไม่เหมือนกัน
อืม อื ม
บางคนแบบแพ้ชีส
ค่ะ
บางคนความร้อน
อ่า
บางคนรอบเดือนประจำเดือน
อืม อ่า
บางคนอาหารที่มีผงชูรส
ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าบางคนเนี่ยก็จะตอบสนองต่อยา ตอบสนองแบบความไวอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ต่อเรื่องของสิ่งกระตุ้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
อื
อ่า
ม
คำถามคืออะไรที่กระตุ้นมากที่สุดอ่าติ๊กตอ่กติ๊กตอกให้น้องบายถามถามลองลองทายดีกว่า
ใช วิสกี้หรือเปล่าวิสกี้เพราะเวลาเรากินแล้วสมมุติว่าเฮิงของใบใบไม่ได้ปวดไมเกรนบ่อยเนาะแต่ว่าเวลาถ้ากินวิสกี้แล้วฉันชอบปวดหัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกคอเท่าไหร่
อืม อืม อ่าอ่า โอ้อันนี้คือปวดหัวอยากจะกินอะไรที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
อันนี้อันนี้รู้ อ่าไม่รู้ไม่รู้
ไม่เกี่ยวอะ
<laughs> หรือว่าแบบบางทีมันบาดคออะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
บาดคอใช่ไหมอ่าโอเคบาดคอก็ต้องกินไวน์ต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> อ่า อ่าใช่อาจจะกินไวน์เลยแบบเออ
อ่าโอเคต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้ววิสกี้ก็เป็นคำตอบที่ ผิด
อ้าว <laughs> อ่าอ่าแล้วแล้วอันไหน
อ่าเป็นคำตอบที่ผิดอ่าเป็นคำตอบที่ผิดอ่าเหลืออะไรอีก
เบียร์หรือเปล่า
อ่าเบียร์หรืออะไรอีกอันไวน์ใช่ไหม
ไวน์ไวน์
อ่าต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเหล้าขาวคล้ายๆวิสกี้ไม่ใช่เหล้าเพียว
เอา เหล้าขาว <laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเนี่ยจริงๆในต่างประเทศที่
นะ
report ไว้ไวน์เนี่ยกระตุ้นเยอะสุดเลย
อืมเพราะเพราะ
นะครับแล้วรองลงมาใกล้ๆกันก็คือตัวของเบียร์
อ่า
แล้วก็เรื่องของตัวของอ่าอะไรพวกวิสกี้ที่มันเป็นพวกแอลกอฮอล์
วิสกี้นี่ safe สุดเนี่ย
pure ๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้ก็คือจะ safe สุด
ก็จะมันก็ไม่ได้ safe จัดนะแต่เรียกว่าอาจจะดีกรีอาจจะเบากว่าตัวอื่นหน่อย
อ่า โอ้ยแต่จริงๆเหล้าอาจจะแบบสี่สิบดีกรีเลยนะคะอาจารย์
อันนั้นถ้าเกิดว่าเมาน็อกเนี่ยมันก็คงกระตุ้นได้เหมือนกันเพราะว่าคือสมมติต้องบอกว่าการการกินแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับชนิดของแอลกอฮอล์แล้วก็
<laughs> อ่า อืมอืม
ผลข้างเคียงของการกินแอลกอฮอล์ชนิดทุกชนิดเนี่ยนะ
อืม
มันที่มันมีผลต่อร่างกายก็กระตุ้นหมด
อืมอืมอืม
ต้องคำถามต้องบอกท่านผู้ชมเลยนิดนึงว่าคนก็จะถามว่าเฮ้ยอาจารย์
ค่ะ อืม
แล้วทำไมตัวเบียร์กับไวน์เนี่ยมันกระตุ้นมาก ทำไมตัวของแบบอ่าบรั่นดีพวกอะไรเงี้ยมันกระตุ้นน้อยกว่า
อืมอืม อืมอืม
คำตอบคือส่วนผสมไม่เหมือนกันครับ
อืม
อย่างไวน์กับตัวของเบียร์เนี่ยนะครับมันจะมีสารอยู่สองตัว
อืม ค่ะ อืมอืม
ไทรามีน
อืมคุ้นๆนะอืม
อ่าไทรามีนเนี่ยจะมันจะกระตุ้นนะครับแล้วก็ทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัวได้
อืม อื
ในส่วนที่สองก็คือเราเรียกว่าฮิสตามีน
ม อืม อ่าค่ะ
อ่าฮิสตามีนเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับสารอักเสบชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้หลอดเลือดเกิดการคล้ายๆกับกระตุ้นเกิดการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการปวดหัวไมเกรนเกิดขึ้นได้
อ๋อค่ะ อืม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสมมติถ้าสมมติว่าถ้าจำเป็นเราต้องเข้าสังคมเงี้ยค่ะอ่ะอาจารย์มีวิธีทริคยังไงไหมคะสำหรับชาวไมเกรนละกันถ้าบอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะจะต้องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธี prevent อะไรยังไงไหม
อืมอืมอืม ข้อแรก ครับผมคือข้อแรกเลยก็คือว่าต้องดูว่าของคุณเนี่ยแพ้แอลกอฮอล์แบบนั้นมาก่อนหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าคนไหนก็ตามที่เป็นไมเกรนแล้วกินไวน์ทุกครั้งเลยกินเบียร์ทุกครั้งเลยปวดหัวทุกครั้งเลย
อืม อืม อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง
ค่ะ
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้กินยาดักก่อน
หมายถึงยาแก้ปวดเนี่ยเหรอ
เพราะอ่ายาแก้ปวดดักก่อนเลยประมาณ
อ่า
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพราะอะไรครับเพราะว่ายาแก้ปวดกว่าจะออกฤทธิ์ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นกินยาดักก่อนที่จะกินแอลกอฮอล์แต่จริงๆไม่ได้แนะนำวิธีนี้นะแต่ในกรณีที่แบบ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ไม่ไหวแล้วอ่าแล้วเราเนี่ยโหยกินเบียร์กินไวน์ทุกครั้ง
ค่ะมันจำเป็นมันจำเป็น
trigger ทุกครั้งเลย
อ่า
อันนี้อาจจะจำเป็น
อ๋อเพราะว่าจริงๆการกินยาบ่อยๆมันก็จะไม่ใช่เรื่องดี
มันก็ไม่ใช่ทางที่ทางที่ดี
แอลกอฮอล์ก็ไม่ใช่เรื่องดี
อ่าแต่คราวนี้สมมุติว่าก็จะมีอีกกลุ่มคนกรณีหนึ่ง
<laughs> อ่า
ที่เป็นกรณีที่เรียกว่าแอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยกระตุ้นเท่าไหร่
อืม
ยกเว้นว่ากินปริมาณที่มากถึงจะกระตุ้น
อืมอืมอืม
อ่าพวกนี้อาจจะกินในปริมาณที่พอเหมาะ
อ่า
คำถามคือพอเหมาะแต่ละคนเนี่ยมันไม่รู้ไง
อ่าอ่าใช่
อ่าเพราะฉะนั้นก็พอเหมาะอย่าให้เมาไมาจนเกินไปที่มันมีผลต่อสมองคือเริ่มมึนๆเมาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงนั้นที่เรียกเรียกว่ากินเป็นพอพิธีเหมือนพิธีจิบชาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่าอ่าอา อ๋อ อ๋ออ๋อไปเข้าสังคมเฉยเข้าสังคมให้เขาแบบเออก็แบบจอยม่วนม่วนอ่า
อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือสมมติว่าคนดูไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกินแล้วจะทำให้แบบมันก็สนุกนะม่วนนะมันคนกินเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนะ
โอเค อืมอืม อืม อืมอ่าอ่าอ่า อืม
อย่างแรกกินน้ำให้พอ
อื
เพราะมันจะขับพวกแอลกอฮอล์ออกไป
ม ค่ะอืม
ร่างกายจะไม่เกิดภาวะขาดน้ำหรือว่า dehydration
อือฮึค่ะ
อันที่สองก็คือว่าสมมุติว่าดื่มพวกนี้ปุ๊บเนี่ยให้กินอาหารเข้าไปด้วย
อืม อ่า
อ่าคำถามเพราะว่าคำตอบก็เพราะว่าคนที่กินแอลกอฮอล์บางทีไม่ได้กินโค้งไม่ได้กินข้าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับจะมีภาวะเราเรียกน้ำตาลต่ำในเลือดเพราะฉะนั้นการทานอาหารอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยไม่ใช่แบบคือกินกับแกล้มบ้างอ่ะไม่ใช่ซัดแต่เพียวอ่ะ
อืม อืมอืม อื ม ค่ะ อ่าโอเค
อ่าก็จะช่วยได้เช่นเดียวกัน
ต้องกินกับแก้มด้วยนะคะชาวไมเกรน
ใช่ <laughs> ครับ
<laughs> โอเคค่ะอ๋อแล้วก็จริงๆอาจจะทิ้งท้ายนิดนึงนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครั้งหน้าก็ได้ค่ะในเรื่องของยาพอดีเห็นที่ผ่านมาค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณหมอได้โพสต์ในเรื่องของยาใหม่
อืม
ยาใหม่ไมเกรนอาจจะแบบว่าขอหยิบยก trick ขึ้นมานิดนึงแบบว่านิดนึงว่ามันคือยาอะไรนะคะ rimegepant คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันมีการใช้แพร่หลายยังไงแล้วก็ขอเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราติดตาม
อืม
อี พี แน่อีพี
ต้องบอกว่ายาแก้ปวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดค่อนข้างจะทั่วไปเช่นเอนเซดบูเฟนเงี้ยเนาะ
หน้าแล้วกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผลข้างเคียงคือกัดกระเพาะได้นะครับส่วนยาในณปัจจุบันเช่นกลุ่ม triptan
ค่ะ อืม อ่า
ergotamine อ่าที่เราใช้แบบเป็นยาแก้ปวดไมเกรนเฉพาะไมเกรนบ่อยๆพวกนี้
ค่ะ อืมอืม
ต้องบอกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลข้างเคียง
อืม อื
แล้วก็ไม่ได้จำเพาะกับไมเกรนแบบจัดๆเลยแต่ตอนนี้เรามียาชนิดใหม่เรียกว่า rimegepant
ม ค่ะ ค่ะ อ่า
ซึ่งเป็นยาที่จะจับตัวรับเฉพาะไมเกรนโดยเฉพาะ
โอ้ยมันก็เหมือนยาตัว anti ซี จี อาร์ พี
คล้ายๆยาฉีดแต่ตัวนี้เป็นชนิดกินชนิดแรก
อ่าโอเคมันมีการใช้อย่างแพร่หลายแล้วตอนนี้
ในสหรัฐอเมริกาถือว่า popular มาก
อ่าโอเคราคายังไม่รู้
ยังไม่ทราบ
อ่า
ภาวนาให้ต่ำเถอะวันวันดีวันดีเถอะ
อ่าใช่งั้นเดี๋ยวเรามาภาวนาด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวสำหรับยาใหม่นะคะเดี๋ยวจะมีทุกๆ อี พี เหมือนแบบให้ค่อยๆติดตามไปด้วยกันนะคะสำหรับชาวไมเกรนก็เดี๋ยววันนี้นะคะขอสั้นๆก่อนนะคะสำหรับเรื่องแอลกอฮอล์เนาะคนไมเกรนทำยังไงให้กินแอลกอฮอล์แล้ว
ใช่ครับ อืม
safe นะคะคุณหมอได้มาแชร์
อืม
trick tip ในการปฏิบัติตัวของชาวไมเกรนแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกนะคะเรื่องรายการอะไรนะคะอาจารย์
หมอสมองมาเล่า
อ่าโอเคแล้วติดตาม อี พี ต่อไปกันนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินแอลยังไงให้ save คนไมเกรนกิน ปวดหัวมีวิธีแก้หรือเปล่าการกินแอลกอฮอล์แล้วปวดหัวกับคนที่เป็นไมเกรนแล้วปวดหัวมันปวดหัวเหมือนกันไหมคะ
จริงๆมันคล้ายนะแต่ไม่เหมือนคนที่เคยกินแอลกอฮอล์แล้วบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าแฮงแฮงเหล้าอ่าตื่นมาอีกวันหนึ่งทำไมมันมึนมันปวดจังเลยเนี่ย
อ่ะ ค่ะ อ่าแฮงแฮง hangover ใช่
นะครับเรามีชื่อนะชื่ออย่างนี้เลย
อ่ะ
คำถามคืออะไรที่กระตุ้นมากที่สุดลองลองทายดีกว่า
วิสกี้หรือเปล่า
จริงๆแล้ววิสกี้ก็เป็นคำตอบที่ผิด
อ้าวค่ะ
ต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเนี่ยจริงๆในต่างประเทศที่
เออ
report ไว้ไวน์เนี่ยกระตุ้นเยอะสุดเลยผลข้างเคียงของการกินแอลกอฮอล์ชนิดทุกชนิดเนี่ยนะ
อืม
มันที่มันมีผลต่อร่างกายก็กระตุ้นหมด
อืมอืมอืม
ต้องคำถามต้องบอกท่านผู้ชมเลยนิดนึงว่าคนก็จะถามว่าเฮ้ยอาจารย์
ค่ะ อืม
แล้วทำไมตัวเบียร์กับไวน์เนี่ยมันกระตุ้นมากจัง
อืม ถ้าจำเป็นเราต้องเข้าสังคมเงี้ยค่ะอาจารย์มีวิธี
อืมอืม
trick ยังไงไหมคะสำหรับชาวไมเกรนละกันถ้าบอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะจะต้องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอสมองมาเล่า อี พี หนึ่ง นะครับในช่อง Smile Migraine Channel นะครับโดยที่วันนี้นะครับพบกับอาจารย์หมอสุรัตน์ตันประเวศนะครับ founder ของ Smile Migraine และวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับ <laughs> ซึ่งหมอจะไม่ได้ถามเขานะครับแต่เขาจะเป็นคนถามหมอ
ใช่
อ่าให้แนะนำตัวเองดีกว่า
ค่ะของบายนะคะนิชนาชุมโนค่ะปัจจุบันนะคะเป็น co-founder นะคะแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ Smile Migraine ค่ะก็วันนี้อาจจะสลับหน้าที่กันนิดนึงนะคะแต่ว่าเนื้อเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะ กินแอลยังไงให้ save คนไมเกรนกินเบียร์แล้วปวดหัวมีวิธีแก้หรือเปล่าการกินแอลกอฮอล์แล้วปวดหัวกับคนที่เป็นไมเกรนแล้วปวดหัวมันปวดหัวเหมือนกันไหมคะ
จริงๆแต่ไม่เหมือนคนที่เคยกินแอลกอฮอล์แล้วบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าแฮงแฮงเหล้า
อ่ะ ค่ะ อ่าแฮงแฮง hangover
ตื่นมาอีกวันหนึ่งทำไมมันมึนมันปวดจังเลยเนี่ย
ใช่
นะครับเรามีชื่อนะชื่ออย่างนี้เลย
อ่ะ
คำถามคืออะไรที่กระตุ้นมากที่สุดลองลองทายดีกว่า
วิสกี้หรือเปล่า
จริงๆแล้ววิสกี้ก็เป็นคำตอบที่ผิด
อ้าวค่ะ
ต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเนี่ยจริงๆในต่างประเทศที่
เออ
report ไว้ไวน์เนี่ยกระตุ้นเยอะสุดเลยผลข้างเคียงของการกินแอลกอฮอล์ชนิดทุกชนิดเนี่ยนะ
อืม
มันที่มันมีผลต่อร่างกายก็กระตุ้นหมด
อืมอืมอืม
ต้องคำถามต้องบอกท่านผู้ชมเลยนิดนึงว่าคนก็จะถามว่าเฮ้ยอาจารย์
ค่ะ อืม
แล้วทำไมตัวเบียร์กับไวน์เนี่ยมันกระตุ้นมากจัง
อืม ถ้าจำเป็นเราต้องเข้าสังคมเงี้ยค่ะอาจารย์มีวิธี
อืมอืม
trick ยังไงไหมคะสำหรับชาวไมเกรนละกันถ้าบอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะจะต้องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอสมองมาเล่า อี พี หนึ่ง นะครับในช่อง Smile Migraine Channel นะครับโดยที่วันนี้นะครับพบกับอาจารย์หมอสุรัตน์ตันประเวศนะครับ founder ของ Smile Migraine และวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับ <laughs> ซึ่งหมอจะไม่ได้ถามเขานะครับแต่เขาจะเป็นคนถามหมอ
ใช่
อ่าให้แนะนำตัวเองดีกว่า
ค่ะของบายนะคะนิชนาชุมโนค่ะปัจจุบันนะคะเป็น co-founder นะคะแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ Smile Migraine ค่ะก็วันนี้อาจจะสลับหน้าที่กันนิดนึงนะคะแต่ว่าเนื้อเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะเหมาะกับบายแล้วก็อาจจะเหมาะกับใครๆหลายคนที่เป็นชาวไมเกรนที่สายปาร์ตี้นะคะเพราะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของกินแอลยังไงให้ save คนไมเกรนอ่า
L อะไรอะ L อะไร
แอลกอฮอล์หรือแอล love ดีนะอ่า
อ๋อ ใช่ นะครับ
นะคะโอเคค่ะคุณหมอค่ะก็จริงๆนะคะอยากจะมาเล่าอะค่ะว่าก่อนหน้านี้ค่ะหลังสงกรานต์นะคะแบบบายได้ไป
อืม
search ใน Google Search อะค่ะเราพบว่าโอ้คนไมเกรนนะคะเขาเข้ามา search คำว่าอะไรรู้ไหมคะเดี๋ยวบายเปิดให้ดู เขาเข้ามา search นะคะว่า เอ๊ะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ เขามาดูกันว่าเนี่ยปวดหัวเพราะกินเบียร์
อ๋อ
อ่า ไม่รู้ว่าคำนี้นะคะมันจะถูกแบบแบรนด์หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเนี่ยกินเบียร์แล้วปวดหัวมีวิธีแก้หรือเปล่า
อืม อ๋อ
ปวดหัวพอกินแอลกอฮอล์เมาแล้วปวดหัวกินอะไร
อ๋อโอเค
อ่า ซึ่งจริงๆอะค่ะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้แบบทั่วไปสำหรับคนไมเกรนเฉพาะเจาะจงคนไมเกรนแต่อาจจะเป็นคนทั่วไปที่อยากจะรู้วิธีในการแก้แบบนี้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวมาถามคุณหมอก่อนนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการกินแอลกอฮอล์แล้วปวดหัวกับคนที่เป็นไมเกรนแล้วปวดหัวมันปวดหัวเหมือนกันไหมคะ
อ่า อืมจริงๆมันคล้ายนะแต่ไม่เหมือน
อ่ะอ่า
อ่าต้องบอกก่อนว่าคนที่เคยกินแอลกอฮอล์แล้วบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าแฮงแฮงเหล้าอ่าตื่นมาอีกวันหนึ่งทำไมมันมึนมันปวดจังเลยเนี่ย
ค่ะ อ่าแฮงแฮง hangover ใช่
นะครับเรามีชื่อนะชื่ออย่างนี้เลย
อ่ะ
hangover headache
อ่า
อ่าปวดหัวจากการแฮงนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นหลังจากการแฮงเนี่ยหนึ่งวันก็คือตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งปุ๊บแล้วเป็น
อ่า อ่า
อ่าต้องถามว่าเอ้ยมันอ่าจะแยกยังไงดีนะครับโดยเรียกเรียกว่า
ค่ะอืม
character เนาะก็คือว่าลักษณะของอาการปวดหัวเนี่ย
อืม อืม
มันมีความแตกต่างกัน
อืมยังแตกต่างกันยังไงคะแบบ
ต้อง อ่าต้องบอกว่าปวดไมเกรนเนี่ยลักษณะของอาการปวดตุ๊บๆมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งข้างเดียวตากลัวแสงกลัวเสียง
อืมอืม อืมอืม อืม
มีอาการคลื่นไส้อาเจียน
อืมค่ะ
แต่ในขณะที่คนที่เป็น hangover headache
ค่ะ
นะครับ hangover headache เนี่ยลักษณะของอาการปวดมักจะเป็นสองข้าง
อ่า
ปวดตื้อๆตึงๆมึนๆอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเนื่องจากว่าแฮงเมื่อวานได้
อ๋อ ใช่เนี่ยอาการที่แบบแบบคลื่นไส้อาเจียนอยากอ้วกอ่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกเนี้ยบางทีเวลาไปกินอาหารกินข้าวกินอะไรปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
อาการต่างๆจะดีขึ้นแต่ต้องบอกว่าอาการพวกนี้มัน
อ๋อค่ะ
overlap กันจะเห็นว่ามันจะมีอาการแบบตึงๆคลื่นไส้อะไรคล้ายๆกันได้เช่นเดียวกันแต่ว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยคนที่เป็นไมเกรนจะรู้เลยว่าอันนี้มันเป็นไมเกรนเพราะมักปวดข้างเดียวแต่
อ่า อ่า อ่าอ่า
hangover มักปวดสองข้าง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ่ะแต่ว่าบางทีคนไมเกรนก็ปวดสองข้างก็ได้หรือเปล่าคะ
ก็สองข้างก็ได้แต่ว่าลักษณะของอาการปวดเนี่ยความรุนแรงมันจะสูงกว่าด้วย
อ่า อ๋อ
hangover เนี่ยมันจะเหมือนกับปวดแบบมึนๆตุบๆเล็กๆน้อยๆแต่ไมเกรนความรุนแรงมันจะสูงกว่า
อ่า อืมแต่ว่าจริงๆแล้วคนไมเกรนเองเวลาไปกินแอลกอฮอล์บางอย่างมันก็เป็น trigger ของไมเกรนได้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือว่าเป็นทั้งสองอย่างเลย
อ่า อ่า
hangover ปวดตึงๆแต่ว่าพอพอเวลาพอเวลา
อ่า
hangover เสร็จปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
มันกลายไปเป็นปวดไมเกรนของจริงอ่ะ
อ๋อ
อ่ามันก็ trigger ได้อืมอาจจะแยกอาจจะต้องแยก
อ๋อ โอเคแล้วจริงๆอ่ะการดื่มการดื่มการปาร์ตี้ของเราเนี่ยค่ะแอลกอฮอล์ทุกชนิดก็คือ
อืม
trigger ไมเกรนได้เหมือนกันหรือว่า
จริงๆแล้วแต่คน ต้องบอกว่าแล้วแต่คน
อ๋อ แล้วชนิดไหนสมมุติว่ากินถึงว่ากินเบียร์อ่าอาจจะอาจจะเป็น
อืมอืม
trigger ไมเกรนได้น้อยกว่ากินไวน์หรือว่ากินไวน์เยอะกว่าอย่างเงี้ยมันมีชนิดไหนไหมคะที่แบบว่า
อืม
classify พวกนี้ด้วย
คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่แอลกอฮอล์ trigger ตัวของไมเกรนจะขึ้นอยู่กับสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อย่างแรกเราเรียกว่าชนิดของแอลกอฮอล์อย่างที่น้องบายว่านะครับ
อ่า อ่า
อย่างที่สองก็คือว่าขึ้นกับว่า เฉพาะของคนคนนั้นน่ะเขามีความไวต่อแอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันแพ้อาหารไม่เหมือนกันบางคนแบบแพ้ชีสบางคนความร้อนบางคนรอบเดือนประจำเดือน
อืม อื ม ค่ะ อ่า อืม อ่า
บางคนอาหารที่มีผงชูรส
ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าบางคนเนี่ยก็จะตอบสนองต่อยาตอบสนองแบบความไวอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ต่อเรื่องของสิ่งกระตุ้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
อื
อ่า
ม
คำถามคืออะไรที่กระตุ้นมากที่สุดอ่าติ๊กตอ่กติ๊กตอกให้น้องบายถามถามลองลองทายดีกว่า
ใช วิสกี้หรือเปล่าวิสกี้เพราะเวลาเรากินแล้วสมมติว่าของใบใบไม่ได้ปวดไมเกรนบ่อยเนาะแต่ว่าเวลาถ้ากินวิสกี้แล้วฉันชอบปวดหัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกคอเท่าไหร่
อืม อืม อ่าอ่า โอ้อันนี้คือปวดหัวอยากจะกินอะไรที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
อันนี้อันนี้รู้ อ่าไม่รู้ไม่รู้
ไม่เกี่ยวอะ
<laughs> หรือว่าแบบบางทีมันบาดคออะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ <laughs> อ่า
บาดคอใช่ไหมอ่าโอเคบาดคอก็ต้องกินไวน์ต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่อาจจะกินไวน์เลยแบบเออ
อ่าโอเคต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้ววิสกี้ก็เป็นคำตอบที่ ผิด
อ้าว <laughs> อ่าอ่าเราเราอันไหน
อ่าเป็นคำตอบที่ผิดอ่าเป็นคำตอบที่ผิดอ่าเหลืออะไรอีก
เบียร์หรือว่า
อ่าเบียร์หรืออะไรอีกอันไวน์ใช่ไหม
ไวน์ไวน์
อ่าต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเหล้าขาวคล้ายๆวิสกี้ไม่ใช่เหล้าเพียว
เอาเหล้าขาวไง <laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวที่กระตุ้นมากที่สุดเนี่ยจริงๆในต่างประเทศที่
เออ
report ไว้ไวน์เนี่ยกระตุ้นเยอะสุดเลย
อืมเพราะเพราะ
นะครับแล้วรองลงมาใกล้ๆกันก็คือตัวของเบียร์
อ่า
แล้วก็เรื่องของตัวของอ่าอะไรพวกวิสกี้ที่มันเป็นพวกแอลกอฮอล์
วิสกี้นี่ safe สุดเนี่ย
pure ๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้ก็คือจะ safe สุด
ก็จะมันก็ไม่ได้ safe จัดนะแต่เรียกว่าอาจจะดีกรีอาจจะเบากว่าตัวอื่นหน่อย
อ่า โอ้ยแต่จริงๆเหล้าอาจจะแบบสี่สิบดีกรีเลยนะคะอาจารย์
อันนั้นถ้าเกิดว่าเมาน็อกเนี่ยมันก็คงกระตุ้นได้เหมือนกันเพราะว่าคือต้องบอกว่าการการกินแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับชนิดของแอลกอฮอล์แล้วก็
<laughs> อ่า อืมอืม
ผลข้างเคียงของการกินแอลกอฮอล์ชนิดทุกชนิดเนี่ยนะ
อืม
มันที่มันมีผลต่อร่างกายก็กระตุ้นหมด
อืม อืมอืม
ต้องคำถามต้องบอกท่านผู้ชมเลยนิดนึงว่า
ค่ะ
คนก็จะถามว่าเฮ้ยอาจารย์
อืม
แล้วทำไมตัวเบียร์กับไวน์เนี่ยมันกระตุ้นมากจัง
อืม อืม
ทำไมตัวของแบบอ่าบรั่นดีพวกอะไรเงี้ยมันกระตุ้นน้อยกว่า
อืมอืม อืมอืม
คำตอบคือส่วนผสมไม่เหมือนกันครับ
อืม
อย่างไวน์กับตัวของเบียร์เนี่ยนะครับมันจะมีสารอยู่สองตัว
อืม ค่ะ อืมอืม
ตัวแรกเรียกว่าไทรามีน
อืมคุ้นๆนะอืม
อ่าไทรามีนเนี่ยจะมันจะกระตุ้นนะครับแล้วก็ทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัวได้
อืม อื
ในส่วนที่สองก็คือเราเรียกว่าฮิสตามีน
ม อืม อ่าค่ะ
อ่าฮิสตามีนเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับสารอักเสบชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้หลอดเลือดเกิดการคล้ายๆกับกระตุ้นเกิดการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็เกิดการปวดหัวไมเกรนเกิดขึ้นได้
อ๋อค่ะ อืม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสมมุติถ้าสมมติว่าถ้าจำเป็นเราต้องเข้าสังคมเงี้ยค่ะอ่ะอาจารย์มีวิธี
อืมอืมอืม
trick ยังไงไหมคะสำหรับชาวไมเกรนละกันถ้าบอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะจะต้องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธี prevent อะไรยังไงไหม
ข้อแรก ครับผมคือข้อแรกเลยก็คือว่าต้องดูว่าของคุณเนี่ยแพ้แอลกอฮอล์แบบนั้นมาก่อนหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าคนไหนก็ตามที่เป็นไมเกรนแล้วกินไวน์ทุกครั้งเลยกินเบียร์ทุกครั้งเลยปวดหัวทุกครั้งเลย
อืม อืม อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง
ค่ะ
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้กินยาดักก่อน
หมายถึงยาแก้ปวดเงี้ยเหรอ
เพราะอ่ายาแก้ปวดดักก่อนเลยประมาณ
อ่า
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพราะอะไรครับเพราะว่ายาแก้ปวดกว่าจะออกฤทธิ์ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นกินยาดักก่อนที่จะกินแอลกอฮอล์แต่จริงๆไม่ได้แนะนำวิธีนี้นะแต่ในกรณีที่แบบ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ไม่ไหวแล้วอ่าแล้วเราเนี่ยโหยกินเบียร์กินไวน์ทุกครั้ง trigger ทุกครั้งเลย
ค่ะมันจำเป็นมันจำเป็น อ่า อ่า
อันนี้อาจจะจำเป็น
อ๋อเพราะว่าจริงๆการกินยาบ่อยๆมันก็จะไม่ใช่เรื่องดี
มันก็ไม่ใช่ทางที่ทางที่ดี
แอลกอฮอล์ก็ไม่ใช่เรื่องดี
อ่าแต่คราวนี้สมมุติว่าก็จะมีอีกกลุ่มคนกรณีหนึ่ง
อ่า อ่า
ที่เป็นกรณีที่เรียกว่า แอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยกระตุ้นเท่าไหร่
อืม
ยกเว้นว่ากินปริมาณที่มากถึงจะกระตุ้น
อืมอืมอืม
อ่าพวกนี้อาจจะกินในปริมาณที่พอเหมาะ
อ่า
คำถามคือพอเหมาะแต่ละคนเนี่ยมันไม่รู้ไง
อ่าอ่าใช่
อ่าเพราะฉะนั้นก็พอเหมาะอย่าให้เมาไมาจนเกินไปที่มันมีผลต่อสมองคือเริ่มมึนๆเมาอะไรเนี่ยอาจจะไม่ถึงนั้นที่เรียกเรียกว่ากินเป็นพอพิธีเหมือนพิธีจิบชาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอ่าอ่าอ่า อ๋อ อ๋ออ๋อไปเข้าสังคมเฉยๆเข้าสังคมให้เขาแบบเออก็แบบจอยม่วนม่วนอ่า
อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือสมมติว่าคนดูไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกินแล้วจะทำให้แบบมันก็สนุกนะม่วนนะคนกินเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนะ
โอเค อืมอืม อืม อืมอ่าอ่าอ่า อืม
อย่างแรกกินน้ำให้พอ เพราะมันจะขับพวกแอลกอฮอล์ออกไป
อืม ค่ะอืม
ร่างกายจะไม่เกิดภาวะขาดน้ำหรือว่า dehydration
อือฮึค่ะ
อันที่สองก็คือว่าสมมุติว่าดื่มพวกนี้ปุ๊บเนี่ยให้กินอาหารเข้าไปด้วย
อืม อืม อ่า
อ่าคำถามเพราะว่าคำตอบก็เพราะว่าคนที่กินแอลกอฮอล์บางทีไม่ได้กินข้งไม่ได้กินข้าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับจะมีภาวะเราเรียกน้ำตาลต่ำ
อืม อืมอืม อื
ในเลือดเพราะฉะนั้นการทานอาหารอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยไม่ใช่แบบคือกินกับแกล้มบ้างอ่ะไม่ใช่ซัดแต่เพียวอ่ะ
มค่ะ ค่ะ อ่าโอเค
อ่าก็จะช่วยได้เช่นเดียวกัน
ต้องกินกับแก้มด้วยนะคะชาวไมเกรน <laughs> โอเคค่ะอ๋อแล้วก็จริงๆอาจจะทิ้งท้ายนิดนึงนะคะเพราะว่า
ใช่ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครั้งหน้าก็ได้ค่ะในเรื่องของยาพอดีเห็นที่ผ่านมาค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณหมอได้โพสต์ในเรื่องของยาใหม่ยาใหม่ไมเกรนอาจจะแบบว่าขอหยิบยกทริคขึ้นมานิดนึงแบบว่านิดนึงว่ามันคือยาอะไรนะคะ
อืม อ่า
rimegepant คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วมีการใช้แพร่หลายยังไงแล้วก็ขอเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราติดตาม
อืม
อี พี แน่อีพีหน้าแล้วกัน
ต้องบอกว่ายาแก้ปวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดค่อนข้างจะทั่วไปเช่นเอนเซดบูเฟนเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผลข้างเคียงคือกัดกระเพาะได้นะครับส่วนยาในณปัจจุบันเช่นกลุ่ม
ค่ะ
triptan
อ่า
ergotamine อ่าที่เราใช้แบบเป็นยาแก้ปวดไมเกรนเฉพาะไมเกรนบ่อยๆพวกนี้
ค่ะ อืมอืม
ต้องบอกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลข้างเคียง
อืม อื
แล้วก็ไม่ได้จำเพาะกับไมเกรนแบบจัดๆเลยแต่ตอนนี้เรามียาชนิดใหม่เรียกว่า rimegepant
ม ค่ะ ค่ะ อ่า
ซึ่งเป็นยาที่จะจับตัวรับเฉพาะไมเกรนโดยเฉพาะ
โอ้ยมันก็เหมือนยาตัว anti ซี จี อาร์ พี
คล้ายๆยาฉีดแต่ตัวนี้เป็นชนิดกินชนิดแรก
อ่าโอเคมันมีการใช้อย่างแพร่หลายแล้วตอนนี้
ในสหรัฐอเมริกาถือว่า popular มาก
อ่าโอเคราคายังไม่รู้
ยังไม่ทราบ
อ่า
ภาวนาให้ต่ำเถอะวันวันดีวันดี
อ่าใช่งั้นเดี๋ยวเรามาภาวนาด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวสำหรับยาใหม่นะคะเดี๋ยวจะมีทุกๆ อี พี เหมือนแบบให้ค่อยๆติดตามไปด้วยกันนะคะสำหรับชาวไมเกรนก็เดี๋ยววันนี้นะคะขอสั้นๆก่อนนะคะสำหรับเรื่องแอลกอฮอล์เนาะคนไมเกรนทำยังไงให้กินแอลกอฮอล์แล้ว
ใช่ครับ อืม
safe นะคะคุณหมอได้มาแชร์
อืม
trick tip ในการปฏิบัติตัวของชาวไมเกรนแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกนะคะเรื่องรายการอะไรนะคะอาจารย์
หมอสมองมาเล่า
อ่าโอเค